ดู อ่าไส้เหลี่ยมที่ผมใช้เนาะเป็นไส้เหลี่ยมห้านิ้วอ่าหลายท่านอยากเห็นว่าไส้เหลี่ยมอ่า ที่อยากรู้อยากเห็นกันคือไอ้ไส้ไส้ที่มีท่อ อ่าผมเองก็อยากรู้เหมือนกันก็เมื่อเมื่อวานก็เลยลองเผาดูว่าลักษณะการเกิดแก๊สการคายแก๊สเขาจะเป็นยังไง นะครับ เป็นไส้ไส้เหลี่ยมขนาดห้านิ้วนะครับหนาสเปคเนี่ยหนา สี่จุดห้า เลย สี่มิลน่าจะเป็นสี่มิล สี่จุดห้า คือค่อนข้างหนักเนาะ
สี่จุดห้า
คือตัวเนี้ยจะหนักทั้งสิบเจ็ดโลนะครับ สิบหก สิบเจ็ดโลเลย สิบเจ็ดโล นะครับ อ่าลักษณะท่อแก๊สก็คือจะเป็นท่อแก๊สวิ่งขนานไปแต่แต่ไม่ทะลุก้นนะครับเนี่ยท่อแก๊สแบบที่ว่าเนี่ยเป็น อ่าก็คือจะงอ เชื่อมข้องอแล้วก็เชื่อมเข้าที่ อ่าที่โคนนะครับก็คือจะจะแทนลักษณะก็คือจะจำลองการการให้ อ่าก็คือจะผันแก๊สเข้าไส้เตาในลักษณะคล้ายๆการเจาะรูแต่เราจะไม่เจาะรูรอบไส้เตานะครับคือจะใช้เป็นท่อลำเลียงขนาดหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็เข้า อ่าเลี้ยวเข้าไปที่โคนไส้เตาเลยนะครับคือให้แก๊สโพนอ่าพุ่งเข้าไปที่โคนไส้เตา นะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวดูด้านบนอ่าด้านบนเดี๋ยวจะตะแคงให้ดู อ่าเห็นไหม อ่าอันนี้คือมองมุมมองจากด้านบนเนาะ คือแก๊สเขาจะพุ่งเข้าไปในนี้แล้วก็ไปเลี้ยวเข้าอ่าเดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านล่าง นี่อันนี้คือด้านล่างนี่นี่นี่คือลักษณะที่เขา เห็นไหมครับนี่ท่อแก๊สนิ้วหนึ่งก็จะพุ่งเข้าไปแบบนี้ ไม่ต้องจ่อขนาดนั้น
ไม่งั้นไม่เห็น
อ่า อ่า
เออ อ่ะ เห็นละ
เนี่ย
โอเค
เห็นไหม เนี่ย ถ้าแบบถ้าทำใครทำแบบนี้ก็แนะนำว่าไส้เอ่อเหล็กไส้เตาเนี่ยก็ ให้หนานิดนึงเพราะว่าตรงเนี้ยภาระเขาจะหนักมากนะครับเนี่ยแก๊สมารวมตรงเนี้ยมันจะพ่นไฟแบบ ตรงนี้แดงเลยนะแดงเลยถ้าเอาเอากระจกส่องดู จะแดงหมดคือแดงทั้งเส้นน่ะ ถ้าเหล็กบางมากไปเนี่ย การต่อเข้าไปในลักษณะแบบนี้มันจะผุไหวเนี่ยขนาด เห็นไหมครับอันนี้ด้านนอกนี่คือด้านที่รับหน้าไฟเนี่ยก็ นะเหล็กลักษณะการการเสื่อมสภาพของเขาเนี่ยเขาจะค่อยๆกร่อนทีละแผ่นทีละแผ่นอย่างเงี้ยครับ จนกว่าจะหมดชั้นชั้นความหนาหมดชั้นเนื้อเหล็กเขาอะเขาก็จะกร่อนแล้วก็ เนี่ยถ้า เมื่อใช้ใช้ไส้เตาอ่าบอกไว้ก่อนไส้เตาเมื่อ เราใช้ไปนานๆจนรู้สึกรู้สึกว่ามันกร่อนเวลา เวลาอ่าถอดประกอบเวลาวางนะครับเวลาเวลาที่เปิดเตาเวลาวางให้ระวังนิดนึงนะครับ ระวังยังไงก็คือ อย่าวางตะแคงคืออย่าวางแบบทิ้งลงโครมเลยนะ พวกเหล็กพวกนี้มันมันกร่อนจนมันหมดสภาพเนี่ยมันพร้อมที่จะแตก แตกแบบแตกเหมือนกระเบื้องนะครับคือ ถ้าอยากให้อยู่นานๆเนี่ย วางค่อยๆวางครับค่อยๆอยู่ ก็คือเมื่อเมื่อเหล็กมันหมดสภาพมันจะกรอบ ไม่เชื่อไม่เชื่อลองดูนะครับคือถ้าวางไปกระแทกอะไรเนี่ยแตกทะลุเลยนะครับ ถ้าไส้เตาเริ่มเก่าๆแล้วให้เราค่อยๆถนอมเขานิดนึง มันจะแตกชำรุดมันเดี๋ยวก็อ้าว เพิ่งเห็นกันอยู่หลัดๆไปซะแล้วอะไรประมาณนั้นคือเนื่องจากถ้าเราเผลอทำเนี่ยถ้าล้มเนี่ยถ้าถ้ามันเก่าแล้วนะถ้าล้มแบบนี้เนี่ยแตกหักครึ่งเลยนะครับเคยเห็นมาแล้ว อันนี้เขายังใหม่อยู่เขาเลยเขาเลยไม่เป็นไรแล้วเขาหนาด้วย นะครับ อ้าวเนี่ยทำให้เสียของซะงั้นก็คือทำให้ ทำให้ทุกท่านดูนะครับวิธีการดูแลเขาเนี่ยอย่าไปรุนแรงกับเขา ถึงเขาจะเป็นเหล็กแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เหล็กเขาหมดสภาพเนี่ย เสียง ให้ฟังเสียงถ่านลั่นถ่านโดนอากาศจะลั่น หรือไม่จะปะทุติดไฟหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะบรรจุถังนะครับเพื่อความปลอดภัยบรรจุถังแล้วปิดฝา นะถ้านิ่งฟังเสียงจะได้ยิน ได้ยินเสียงถ่านลั่นถ่านก็โดนอากาศ เนี่ยถ้าถ้ายังเตายังอุ่นอยู่ถ้าเนี่ยเนี่ยคือลุกติดไฟแล้วนะ ถ้าภายในยังอุ่นอุณหภูมิยังสูงอยู่ ถึงไม่แนะนำให้เปิดตอนตอนที่เตายังอุ่น โอเคลองคำนวณซิว่าตัวถ่านที่ได้เนี่ย สามกระสอบ ได้สามเนาะ สามถุงสองเตาเนี่ย
สาม
สามถุงกว่า
จริงๆมันต้องสี่แต่ว่ามันไอ้นี่ไป
เกือบ
อืม
รอบ
สี่
ใช่มันยุบเราเรียงไม่ค่อยดีคือเรา
นี่นี่มันมาอยู่นี่
ต้องการ
นี่อยู่นี่
อืม
จริงๆมันได้สี่แต่มันอยู่นี่ พี่
โอเค
อยากลองเผาเปลือก เปลือกไม้ล้วน
เรามีเยอะหรือเปล่า ทีนี้ไอการเรียงที่จะเปลือก